สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นการปลดล็อกรุ่นนี้นะครับ Galaxy A ห้าสิบ ครับผม วิธีการทำก็ยากขึ้นอีกนิดนึงไปดูกันเลย เนื่องจากว่านะครับตัวนี้เป็นชิปความจำแบบ ยู เอฟ เอส นะครับ ดังนั้นกล่องที่จะใช้วันนี้ก็จะเป็น Easy JTAG Plus นะครับที่รองรับการทำงานของหน่วยความจำประเภท อี ยู เอฟ เอส หรือ ยู เอฟ เอส นั่นเองนะครับ ซึ่งแก๊งที่ผมใช้ในการต่อ read write หรืออ่านเขียนหน่วยความจำในวันนี้ก็จะเป็น ไอ ซี Friend นะครับสำหรับชุดนี้ก็ มูลค่าอาจจะสูงนิดนึงนะครับ แต่ว่า มันเป็นชุดที่ค่อนข้างดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับผม การทำงานก็เหมือนกับเครื่องอื่นนะครับ เพียงแต่ว่าตัวนี้เป็นชิป ยู เอฟ เอส มีขา หรือ พินที่ใช้งานเนี่ยจำนวนมากกว่านะครับ หลักการทำงานของมันก็คือการเปลี่ยนชิปนั่นเองนะครับ เราก็จะแกะตัวเครื่องออกมาทั้งหมด แล้วก็ทำการเปลี่ยนชิป ยู เอฟ เอส ใหม่ให้กับตัว พี ซี บี นี้เพื่อทำการปลดล็อค Security ทั้งหมดออกไป เพื่อให้สามารถ ใช้เฟิร์มแวร์ในส่วนของเฟิร์มแวร์ Modify ได้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเครื่องนั้นกลับมาล็อกอีก หรือ เทคนิคนี้ก็อาจจะพูดได้ว่าเป็นการปลดล็อกถาวรนั่นเองนะครับ เม็ด ยู เอฟ เอส นะครับก็จะมีตั้งแต่ ยู เอฟ เอส สองจุดศูนย์ สองจุดหนึ่ง แล้วก็ ยู เอฟ เอส สามจุดศูนย์ นะครับ ในส่วนวันนี้เนี่ยเป็นรุ่นของ A ห้าสิบ เนี่ยตัวนี้ใช้ ยู เอฟ เอส ประเภท สองจุดศูนย์ นะครับ อาจจะมี สองจุดหนึ่ง บ้างในบางตัวนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็จะใช้ สองจุดศูนย์ นะครับ ดังนั้น สองจุดหนึ่ง กับ สองจุดศูนย์ บน บอร์ดนี้นะครับ A ห้าสิบ สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ การยกเจ้าชิปตัวนี้นะครับก็ต้องมีข้อระวังนิดหน่อยนะครับ ก็เนื่องจากว่าขาที่ใช้งานเยอะ แต่ว่าตัวชิปนั้น รองรับอุณหภูมิต่ำนะครับ ดังนั้นการทำงานในส่วนของ ยู เอฟ เอส จะยากกว่า อี เอ็ม ซี อยู่ พอสมควรเลยนะครับ หลังจากที่เราเอากาวออกนะครับ เราก็จะเห็นว่าขามันค่อนข้างที่จะติดเยอะนะครับ ก็มีที่หลุดไปเนี่ยมันคือในส่วนของกราวนะครับ กราวเนี่ยมีไม่มากนะครับ อย่างที่เห็นดำๆนั่นคือกราวนะครับ อันนี้ผมจะเอากาวใสที่ติดกับตัวชิปออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัวขา ยู เอฟ เอส ที่ใช้ทำการสื่อสารนั้นมีกี่ขานะครับ แล้วก็ตรงไหนที่เป็นกราวซะส่วนใหญ่นะครับ อ่ะตอนนี้นะครับผมก็ทำการดูดตะกั่วออกไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็จะทำความสะอาด จะเห็นว่ามันเป็นช่องๆอย่างนั้นคือ คือส่วนที่หลุดออกไปนั้นเป็นในส่วนของกราวนะครับ หรือส่วนของขาที่ไม่ได้ถูกใช้งานนั่นเองนะครับ ส่วนของชิปตัวนี้นะครับก็จะ เป็น บี จี เอ หนึ่งห้าสาม แต่ว่าเป็นประเภทหน่วยความจำแบบ ยู เอฟ เอส นะครับ อาจจะสับสน บี จี เอ นะครับ ก็เราอาจจะไม่ต้อง เรียกว่าอะไรดี อาจจะไม่ต้องสนใจจำนวนขานะครับ เนื่องจากว่า ความจำเหมือนกัน ยู เอฟ เอส กับ อี เอ็ม ซี เนี่ยมีการใช้ขาที่ร่วมกันนะครับ แต่ว่าไม่สามารถใช้ข้ามระหว่าง ยู เอฟ เอส กับ อี เอ็ม ซี ได้เนื่องจากความเร็วนั้นมันต่างกันค่อนข้างมากนะครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดแล้วก็เอาไปใส่ EasyJTAG นะครับ ทำการ read ในส่วนของหน่วยความจำทั้งหมดนะครับ ในส่วนนี้นะครับหน่วยความจำของ ยู เอฟ เอส นะครับ จะไม่มี boot หนึ่ง boot สอง หรือ user area path แล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มีต่างออกไปก็จะเป็น rule นะครับ rule ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเครื่องนั้น ถูกกำหนดจากค่าโรงงานมาเป็นยังไงนะครับ อย่างตัวนี้มีทั้งหมด ห้า rule นะครับ ก็ตั้งแต่ rule ศูนย์ rule หนึ่ง rule สอง rule สาม rule สี่ แต่ละ rule นั้นจะบรรจุค่าต่างกันออกไปนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยก็ผมก็จะ read ทั้งหมดออกมานะครับ เพียงแต่ว่า rule ศูนย์เนี่ยเขาถูกกำหนดให้เป็นส่วนของ System ดังนั้นผมจะเก็บ rule ศูนย์ที่แปด กิกะไบต์ ซึ่งตรงนี้ผมทำการคำนวณออกมาแล้วนะครับ ว่า rule ศูนย์ แปด จิกเนี่ยพอสำหรับการใช้งานตัวเครื่องหนึ่งเครื่องครับ คือเป็นการดูดออกมาเต็มทั้งระบบนะครับ ส่วน rule อื่นๆนะครับ มีค่าความกว้างหรือค่าความจุที่น้อย ดังนั้นผมจะดูดออกมาเต็ม rule ทุก rule นะครับ ตั้งแต่ rule หนึ่ง rule สอง rule สาม rule สี่นะครับ ความเร็วในการอ่านนะครับของสำหรับ EasyJTAG นะครับสำหรับการยกเม็ดแบบนี้ก็อยู่ที่ สี่ เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ ความเร็วในการอ่านจะน้อยกว่าเขียนนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมไม่ทราบว่าเกิดจากอะไรนะครับ ตรงนี้เราจะใช้เวลาประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีในการที่จะอ่าน rule ศูนย์จำนวน แปด กิกะไบต์ออกมานะครับ ตอนนี้ตัวเครื่องก็ read rune ศูนย์อยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า partition มันต่างจาก อี เอ็ม ซี ไหมนะครับ ใน rune ศูนย์เนี่ยก็สำหรับรุ่นนี้เท่านั้นนะครับ มีค่า partition ที่คล้ายกับ อี เอ็ม ซี เลยนะครับ แต่ว่ามีบาง partition เท่านั้นที่ถูกย้ายเอาไปเก็บใน rune อื่น เช่น rune สาม rune สามจะถูกบรรจุ ซี พี อี เอฟ เอส นะครับ ซึ่งเป็นการกำหนดโมเด็มนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราอ่านจนครบแล้วนะครับ เราก็เอาเม็ดใหม่ที่ทำการเตรียมเอาไว้ ซึ่งเม็ดนี้จะต้องทำการกำหนดค่า rune และกำหนดค่า config ให้ตรงกับรุ่นนั้นๆมาแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ให้เราเอาไฟล์ backup ที่เรา backup เอาไว้ทุกๆ rune ไปใส่คืนกับที่เดิมนะครับ ซึ่งผมจะเลือก auto เป็น multi rune ตรงนี้นะครับ ตั้งแต่ rune หนึ่งถึงสี่ ส่วน rune ศูนย์จะเขียนแยกออกไปนะครับ เพื่อให้มันสามารถเลือกได้เองว่าเอาแค่แปดจิกหรือว่าเอาแค่จำนวนที่เราต้องการ หลังจากที่เราเขียนจบนะครับ เราก็จำเป็นจะต้องเช็คทุก rune นะครับ ว่ามี partition เหมือนเดิมไหมนะครับ อันนี้ผมก็กำลังไล่เช็คอยู่อ่ะตอนนี้ถึง rune สามนะครับ ก็จะเห็นว่ามี ซี พี อี เอฟ เอส อยู่ในนั้น แล้วก็มี จี พี ที table ทุกๆ rune ที่มี partition นั่นเองหลังจากที่เราเขียนจนจบแล้วนะครับ เราก็เอาชิปความจำตัวนี้ไปวางเข้ากับเมนบอร์ดได้เลยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราทำการเขียนไฟล์เข้าไปแล้ว ซึ่งตรงนั้นจะมีการเขียนไฟล์พิเศษลงไปด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่สามารถบอกได้ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็หลังจากที่เขียนเสร็จปุ๊บ เราก็วางกลับไป วางกลับไปให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เอาไปต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับหลังจากที่เราต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ ในครั้งนี้เราจะเห็นว่าตัวเครื่องนั้นไม่มีสถานะ เค จี State แล้วก็ตัวเครื่องเป็น โอ อี เอ็ม off frp ก็เป็น off เหมือนกันนะครับ ซึ่งตรงนี้สามารถทำได้แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ที่มันไม่สามารถกดได้นั่นเอง เมื่อเราทำการให้ตัวเครื่องนั้นเป็นสถานะ Security ที่ไม่มีการป้องกันใดๆ แล้วเราก็ทำการใส่ ROM ที่เราสร้างขึ้นมาเอง หรือเอาไป modify นะครับใน Odin ต่อได้เลยนะครับ ซึ่งไฟล์ตัวนี้ก็ ทำรอเอาไว้แล้วนะครับ ก่อนที่เราจะทำงานขั้นตอนนี้นะครับ หลังจากที่ตัวเครื่องเขียนจนเสร็จนะครับ เราก็สามารถเปิดเครื่องเข้าหน้าต่างได้เป็นปกติแล้วนะครับ ตัวเครื่องก็จะไม่กลับมาล็อกอีกนะครับ ซึ่งสามารถเช็คได้ว่าตัว ROM นั้นถูกเปลี่ยน build number ไปเป็น ชื่อของผู้พัฒนาเองนะครับ อ่ะสำหรับท่านใดที่สนใจที่จะส่งเครื่องมาทำก็สามารถติดต่อได้ผ่าน Facebook บนวิดีโอหรือใต้ลิงก์คลิปนี้นะครับ ก็ ค่าบริการก็สมน้ำสมเนื้อกับ รุ่นนะครับ ก็ไม่แพงมากอะไร ขอบคุณที่รับชมมาจนจบนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนกับโซลูชันใหม่เกี่ยวกับ ยู เอฟ เอส Chip สวัสดีครับ